สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อความเร่งนะครับ ความเร่ง acceleration นะครับ ก็คืออัตราการเปลี่ยนความเร็วนะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วเนาะ ความเร่งในที่นี้เราจะพูดอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ความเร่งเฉลี่ยนะครับ เป็นการมองในช่วงเวลา กว้างๆในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องกว้างมากก็ได้นะครับ เป็นการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วในช่วงเวลาหนึ่งนะครับเนาะ ดังนั้นความเร่งเฉลี่ยจึงเขียนเป็นสมการได้ว่านะครับ ความเร็วที่เปลี่ยนไป หารด้วยช่วงเวลาที่ใช้นะครับ เมื่อเขียนเป็นสัญลักษณ์เชิงตัวแปรนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ อ่า นี่คือความเร่งนะครับ A นะครับ แล้วความเร็วที่เปลี่ยนไปก็ใช้เป็น delta V นะครับ ช่วงเวลาที่ใช้นะครับก็คือ delta T นะครับ เอาก็ขยายความออกมาเป็นนะครับ วี เอฟ ก็คือความเร็วปลายครับ หรือ V final นั่นเองนะครับเนาะ วี ไอ ก็คือความเร็วเริ่มต้นนะครับ V initial นะครับ ดังนั้นความเร็วที่เปลี่ยนไปก็หมายถึง วี เอฟ ลบ วี ไอ นั่นเอง ส่วนช่วงเวลาที่ใช้ก็หมายถึงวินาทีที่ ที เอฟ กับ ลบด้วยวินาทีที่ ที ไอ นะครับ ก็จะรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปกี่วินาทีนะครับ สำหรับหน่วยของความเร่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน่วยมันคือหน่วยอะไรนะครับ ก็ตรงนี้ครับ มีหน่วยเป็นความเร็วเนาะ หน่วยเป็นเมตรต่อวินะครับ เวลาหน่วยเป็น วินาทีครับ เมตรต่อวิหารวินาทีก็จึงได้ออกมาเป็น เมตรต่อวิยกกำลังสองนะครับ อันนี้เป็น เอส ไอ unit นะครับเนาะ ก็นี่คือหน่วยของความเร่งนะครับ ความเร่งนะครับ เป็นปริมาณสเกลาหรือเวกเตอร์ครับ ให้ทาย ก็เขียนกันขนาดนี้แล้วก็สัญลักษณ์ใส่ขนาดนี้แล้วก็ต้องรู้นะครับว่าความเร่งคือปริมาณเวกเตอร์นะครับเนาะ โอเค ตอนนี้เราพอจะเข้าใจภาพรวม ความเร่งเฉลี่ยในช่วงเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูความเร่ง ที่เป็นความเร่งในช่วงเวลาสั้นๆ สั้นมากๆเลยครับ คือประมาณว่าช่วงเวลานั้นเข้าใกล้ศูนย์ เช่น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาที สังเกต เรากำลังสังเกตการเปลี่ยนแปลงความเร็วของวัตถุในช่วงเวลาน้อยมากๆครับ ความเร่งเนี้ยเราจึงเรียกว่าความเร่งขณะหนึ่งนะครับ instantaneous acceleration นะครับ เป็นการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วนั่นแหละครับ แต่ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับเนาะ ก็สำหรับสูตรของความเร่งขณะหนึ่งก็ยังใช้สูตรเดิมกับตรงนี้นะครับ ใช้สูตรเดียวกันนะครับเนาะ แต่ว่าเราจะสนใจในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ซึ่งสำหรับความเร่งที่เราเรียนเนี้ยที่พูดมาตั้งนานนี่นะครับ ก็จะเป็นความเร่งของวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับ ย้ำว่า เราจะเรียนการเคลื่อนที่ของวัตถุในแนวเส้นตรงเท่านั้น อ่า จะตรงไปทางไหนก็ได้ครับ ขอให้เป็นเส้นตรงก็พอนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาให้ความเข้าใจเกี่ยวกับว่าความเร่งขณะหนึ่งกับความเร่งเฉลี่ยมัน มันต่างกันยังไงนะครับเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับ มีตรงนี้ตรงจุดเน้นตรงนี้ให้เน้นตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่า ถ้าต่อไปผู้เขียนพูดว่าความเร่งเฉยๆนะครับ ให้ ให้ผู้ฟังนะครับ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ให้เข้าใจว่ามันคือความเร่งอะไรครับ ความเร่งขณะหนึ่งเนาะ แต่ถ้าผู้ผู้พูดหรือผู้ผมนี่แหละครับอ่ะ ก็พูดว่าความเร่งเฉลี่ยนะครับ ผมก็จะเขียนว่าความเร่งเฉลี่ยเลยนะครับ โอเค ตกลงกันนะว่าถ้าเป็นความเร่ง เฉยๆเนี่ยให้รู้เองว่ามันคือความเร่งขณะหนึ่ง แต่ถ้าพูดว่าความเร่งเฉลี่ย เราก็จะเขียนว่าความเร่งเฉลี่ยเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ เรามาตกลงกันแบบนี้นะครับอ่า โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วเราจะมาพิจารณากันนะครับว่าความเร่งขณะหนึ่ง มันมีค่าเท่ากับความเร่งเฉลี่ย ใช้คำว่าได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟนี้นะครับ กราฟความเร่งนะครับ กับเวลานะครับ มาดูกราฟเริ่มต้นนะครับ สังเกตว่าช่วงวินาทีที่ศูนย์นะครับ ความเร่งมีค่าเปลี่ยนแปลงยังไงครับ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เขาเรียกว่าความเร่งมีขนาดไม่คงตัวนะครับ ความเร่งไม่คงตัวนะครับ ถ้าความเร่งไม่คงตัว สมมุตินะครับว่าถ้าผมโฟกัสไปในช่วงซูมครับ ซูมมาโฟกัสไปช่วงเวลาสั้นๆตรงเนี้ย แต่สั้นไม่มากนะครับ เพราะว่าสมมติแกนเวลาผมมีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ แกนเวลาผมมีหน่วยเป็นวินาที แล้วนี่คือวินาทีที่หนึ่ง สอง สาม นะครับเนาะ จะสังเกตว่าวินาทีที่หนึ่ง ความเร่งของผมก็จะมีค่าเป็นความเร่งตัวที่หนึ่งนะครับ วินาทีที่สอง ความเร่งผมก็เป็นตัวที่สองนะครับ วินาทีที่สาม ความเร่งผมก็คือความเร่งอันที่สาม ก็จะหมายความว่าความเร่ง ขณะหนึ่ง ณ เวลาทีใดๆเนี่ย มันไม่ได้มีค่าคงที่ หรือไม่มีค่าคงตัวนะครับ แล้วถ้าเราจะมองความเร่งเฉลี่ยในช่วงสาม ช่วงพูดผิดนะครับ ขอโทษนะครับ เราจะมองความเร่งเฉลี่ยในช่วงวินาทีที่หนึ่งถึงวินาทีที่สาม คือในช่วงสองวินาทีเนี่ย ก็คือเดลต้า t ของเราคือสองนะครับ เราจะเห็นว่าความเร่งเฉลี่ยของเราเนี่ย มันไม่ได้เท่ากัน มันไม่ได้ มันไม่ใช่ค่านี้กับค่านี้นะครับ แต่มันคือค่ากลางของตรงนี้เนาะ นั่นแปลว่าถ้าความเร่งไม่คงตัวเนี่ย ก็จะหมายถึงความเร่งเฉลี่ยกับความเร่งขณะหนึ่งมันไม่เท่ากันนะครับ แต่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบนั้นซะทีเดียวนะครับ แต่ถ้าผมจะโฟกัสแบบนี้ล่ะ เออ ผมจะไปโฟกัสที่ช่วงเวลาเดลต้าทีน้อยๆมากๆเลยครับ สมมติผมมองแค่เสี้ยววินาทีตรงเนี้ย อาจจะเป็นมองว่านี่คือวินาที t เท่ากับหนึ่ง ส่วนอันเนี้ยคือวินาที t เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย สมมติมองในทีแคบๆนะครับ มัน เขียนได้แค่นี้นะครับ จอมันได้แค่นี้นะครับ ถ้ามองในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่า จุด ตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งบนแกน y นะครับ แกนดิ่งเนี่ย มันแทบจะเป็นจุดเดียวกันเลย ดังนั้นถ้ามองใน เดลต้า t น้อยๆ น้อยมากๆนะครับ ที่เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย ความเร่งเฉลี่ยกับความเร่งขณะหนึ่งมันเท่ากันนะครับเนาะ อ่า เรามาดูกราฟถัดไปนะครับ กราฟขวามือนะครับ อันนี้เป็น กราฟความเร่งกับเวลาเหมือนเดิมครับ แต่ตรงนี้มันจะง่ายกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าความเร่งตลอดช่วงเวลา เดลต้า t ของเราตรงนี้ ความเร่งมีค่าเป็นยังไงครับ คงตัวไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่ได้ลดลงนะครับ ดังนั้นเราก็จะฟันธงได้ง่ายๆเลยว่า ไม่ว่าคุณจะสนใจช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้ หรือช่วงนี้นะครับ หรือช่วงนี้ หรือช่วงนี้นะครับ ความเร่งขณะหนึ่งนะครับ มันก็จะเท่ากับความเร่งเฉลี่ยนะครับเนาะ ก็ความเร่งมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเลยนะครับ โอเค <coughs> อ่ะ เรามาต่อกันนะครับ อ่า คำถามก็คือแล้วมัธยมปลายครับ ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ห้องเรียนปกตินะครับ ที่ก็เรียนกันอยู่ทั่วประเทศเราแหละ ต้องเรียนความเร่งอย่างไรนะครับ โอเค เรามาดูกัน สิ่งที่หลักสูตรกระทรวงนะครับ กำหนดให้เราเรียนครับ เรียนหน้าตาแบบนี้ครับ ความเร่งคงตัวครับ ในช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ความเร่งคงตัวไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดนะครับ นี่คือสิ่งที่กระทรวงสั่งมานะครับ หลักสูตรของเราเขียนไว้อย่างนี้ อ่า ดังนั้น เราก็จะมา ทำแบบฝึกหัดกันนะครับ โอเค ย้ำนะครับ กระทรวงสั่งให้เรียนแบบนี้นะครับ ยกเว้นถ้าผู้ฟังหรือผู้ ผู้ที่ดูคลิปอยู่ อยากจะต่อ ต่อยอดแบบว่าจะสอบสอวนหรือสอบแข่งขันอะไรที่มัน นอกเหนือจากสิ่งที่เรียนตามหลักสูตรนะครับ ก็อาจจะต้องเจอความเร่งแบบนี้ครับ ก็คือความเร่งที่มีค่าเปลี่ยนแปลงตามเวลาเหมือนกันนะครับ แต่เราจะเรียนตาม เราจะพูดถึงหลักสูตรที่ กระทรวงกำหนดมาก่อนครับ เรียนความเร่งคงตัวนะครับ อ่า คือกราฟนี้นั่นเองนะครับ มาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะครับ ก็วัตถุหนึ่งครับ เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงครับ ไปทางขวานะครับ ด้วยความเร็วบวกสามเมตรต่อวินะครับ ผ่านไปนานสองวินาทีนะครับ มีความเร็วเป็นบวกเจ็ดนะครับ ก็คำว่าผ่านไปนานสองวิเนี่ย มันก็คือเดลต้า t นั่นเองนะครับ มีค่าเท่ากับสองวินาที ไม่ต้องรู้ว่า ที เอฟ เท่าไหร่ ที ไอ คือเวลาวินาทีไหนนะครับ แต่รู้ว่าเดลต้า t คือสองครับ จบครับนะ ความเร็วเริ่มต้นนะครับ ก็คือ v วี ไอ นะครับ นี่ครับ บวกสามนะครับ ความเร็วปลายนะครับ วี เอฟ นะครับ เป็นอะไรครับ บวกเจ็ดนะครับ ก็เขาถามความเร่งเฉลี่ยของวัตถุนะครับ มีค่ากี่เมตรต่อวินาทียกกำลังสองครับ และทิศใดนะครับ ก่อนอื่นเราก็มา มากำหนด เครื่องหมายก่อนนะครับ อ่า กำหนดเครื่องหมายนะครับ เราจะให้เครื่องหมายบวกนะ ของเวกเตอร์ที่มีทิศไปทางขวานะครับ สำหรับเครื่องหมายลบมีทิศไปทางซ้ายนะครับ แปลว่า ถ้าเราหาความเร่งอ่ะ คำตอบมันออกมาเป็นลบเนี่ย นั่นแปลว่าความเร่งมันทิศตรงข้ามกับความเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าความเร่งเนี่ย มันได้คำตอบเป็นบวก นั่นแปลว่ามันก็ทิศเดียวกับความเร็วของเรา ที่ให้มาเป็นบวกตั้งแต่แรกนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ก็เอาสูตรมาครับ ความเร่ง ความเร่งเฉลี่ยนะครับเนาะ เท่ากับ เดลต้า V นะครับ ส่วนเดลต้า T นะครับ บังเอิญเขาให้เดลต้า T มาแล้ว ช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงความเร็วตรงนี้ มันใช้เวลา สอง วินะครับ ก็ใส่ สอง ไป สอง วินะครับ ก็ วี เอฟ ลบ วี ไอ ครับ เดลต้า V คือ วี เอฟ ลบ วี ไอ วี เอฟ ของเราคือบวกเจ็ดนะครับ บวกเจ็ด ลบ วี ไอ ครับ วี ไอ ของเราคือบวกสามนะครับ บวกเจ็ด ลบบวกสาม ตัวนี้หน่วยอะไรครับ บวกเจ็ด ลบบวกสาม เมตรต่อวินะครับ อ่า มันก็เลยได้เป็น อะไรครับ สี่ส่วนสอง เมตรต่อวิยกกำลังสองนะครับ หรือ สอง เมตรต่อวิยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ก็คือบวกสองนั่นแหละครับ เขียนไม่เขียนก็ได้เนาะ เครื่องหมายบวกนะครับ ก็ สังเกตนะครับว่าความเร่งของเรา มีเครื่องหมายเป็นบวก เช่นเดียวกับความเร็วเลย นั่นก็แปลว่าเราก็ตอบได้เลยครับว่า ความเร่ง มีขนาดครับ สอง เมตรต่อวินะครับกำลังสอง ทิศไปทางขวาครับ โอเคครับ จบ อันนี้วัตถุเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับเนาะ เพราะว่า สิ่งที่เราพูดนี้คือการเคลื่อนที่ของวัตถุเคลื่อนที่ในแนวตรงเท่านั้นนะครับ ที่เราเรียนอยู่ ตามหลักสูตรนะครับ ต่อไปครับ ความเร่งของวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนวตรงเช่นเดิมนะครับ เพราะเราจะพูดแต่เรื่องนี้กันนะครับ ก่อนที่ข้อนี้แปลกประหลาดนิดนึงนะครับเนาะ ผมตั้งใจให้เป็นอย่างนี้นะครับเนาะ ก็คือวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาครับ แต่ผมให้เครื่องหมาย เวกเตอร์ที่ไปทางขวาเป็นลบแทน เราจะเซต เราเซตได้ครับ แกน แกนลบไปทางขวาก็ได้ แกนบวกไปทางซ้ายก็ได้ครับ อยู่ที่เรานะครับ ผ่านไปสองวินาทีครับ นี่คือเดลต้า t เนาะ มีความเร็วเป็น ลบเจ็ด อ่า สังเกตดูดีๆนะครับว่า นี่คือ วี ไอ ครับ วี ไอ ทิศไปทางไหนครับ ไปทางขวา วี เอฟ ล่ะครับ เป็นลบเจ็ดครับ ทิศไปทางขวาเหมือนกันนะ เหมือน เหมือนประมาณว่าเรากำลังบอกว่าเวกเตอร์ที่ทางขวาให้เป็นเครื่องหมายเป็นลบ เวกเตอร์มีทางซ้ายเครื่องหมายเป็น บวกนะครับ ก็ง่ายๆเหมือนเราเซตแกน เหมือนหลักวิชาคณิตนะครับเนาะ เส้นจำนวน ถ้านี่เป็นเส้นอ้างอิงอ่ะ ถ้าเวกเตอร์ที่ไปทางซ้ายเราก็จะให้เป็น เป็นอะไรครับ เป็นบวกครับ อะไรที่ไปทางขวาให้เป็นลบ ได้อยู่ที่เรากำหนดนะครับ ก็ลองมาลองดูกันนะครับ ก็เราจะหาความเร่งกัน ความเร่งเฉลี่ยนะครับ ก็ เดลต้า v ส่วน เดลต้า t นะครับ ก็ความเร็วปลายนะครับ ลบความเร็วเริ่มต้นนะครับ ก็ เดลต้า t โจทย์ให้มาแล้วคือสองวิตรงนี้นะครับ ก็ใส่ลงไปเลย สองวิ ความเร็วปลายเท่าไหร่นะ ลบเจ็ดนะครับ ความเร็วเริ่มต้นนะครับ เอ่อ ลบสาม ได้เท่าไหร่ครับ ลบเจ็ดลบสามก็คือ ลบเจ็ดบวกสาม ก็เป็นลบสี่ ลบสี่หารสองก็ ลบสองเมตรต่อวิยกกำลังสองครับ อ้าว ความเร่งมีเครื่องหมายเป็นอะไรครับ เป็นลบนะครับ เป็นลบเนาะ นี่ไงความเร่งเครื่องหมายเป็นลบ เอาก็เครื่องหมายเดียวกับความเร็วของเราเลยนี่หว่า นั่นแปลว่าความเร่งของเรา มีทิศทางเดียวกับความเร็วนะครับ ก็บางคนอาจจะพูดให้ถูกๆก็อาจจะพูดว่า การมองทิศของความเร่งอ่ะ ก็คือให้มองทิศของอะไรครับ ของอะไรเอ่ย อยากรู้ทิศของความเร่งก็ดูทิศของตัวนี้ครับ เดลต้า v นะครับ เดลต้า v ทิศไปทางไหน ความเร่งก็ไปทางนั้นแหละครับเนาะ แล้วบังเอิญข้อนี้มันเป็นเครื่องหมายลบก็ทิศเดียวกับความเร็วหมดเลยนะครับ ก็ทำไมผมตั้งใจทำข้อนี้นะครับ ที่ให้เครื่องหมายมันแปลกๆ ซ้ายเป็นบวกขวาเป็นลบนะครับ ซึ่งมันตรงข้ามข้อข้างบนนะครับ ที่ให้ขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบนะครับ ทั้งๆที่เลขดูดูเลขครับ เลขขนาดขนาดเดียวกันหมดเลยเนี่ย นี่ก็สามนะเนี่ย นี่ก็สาม เวลาก็สอง สอง เจ็ด เจ็ดเหมือนกันครับ ที่ทำแบบนี้คือตั้งใจสื่อว่าหนังสือบางเล่มหรือว่าตำราบางเล่มหรืออะไรยังไงประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าความเร่งเป็นลบเนี่ย วัตถุกำลังช้าลง ก็คือมันหมายถึงเป็นการเข้าใจที่ผิดนะครับเนาะ ก็จะเห็นว่ามันมีกรณีแย้งไงครับ นี่ไง ข้อนี้ความเร่งเป็นลบครับ แต่วัตถุเร็วขึ้นนะครับเนี่ย จากสามเป็นเจ็ดนะครับ ความเร็วมันเพิ่มนะ แต่เพิ่มในทิศทาง ทิศทางลบเฉยๆนะครับ ดังนั้นเราต้องลบความจำทิ้งนะ ถ้าเคยไปจำมาอะไรมาตั้งแต่อดีตการอะไรไม่รู้ที่จำมาว่าความเร่งเป็นลบมันคือช้าลง อันนั้นไม่ใช่นะครับ เข้าใจผิดนะครับ มันไม่ได้แปลว่าช้าลง แปลว่าเร็วขึ้นก็ได้ อย่างเช่นข้อนี้มันเร็วขึ้นนะเนี่ย เพียงแต่ว่าไอ้ลบบวกนี่มันคือการกำหนดทิศของเรา ว่าเราให้เครื่องหมายไปทางไหนนะครับเนี่ย อยู่ที่เครื่องหมายเราทั้งนั้นเลย โอเคนะ สองข้อนี้คือจะสื่อว่าเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบมันเป็นตัวบอกทิศครับ อย่าไปมองว่ามันช้าลงหรือเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดในโจทย์ที่ระดับยากขึ้นหรือระดับสูงขึ้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาทำโจทย์ต่อนะครับ สำหรับทั่วไปนะครับเนาะ ทั่วไปเราก็จะนิยมให้ขวาเป็นบวกแล้วครับ เราจะไม่เล่นแบบเมื่อกี้แล้วนะ ส่วนใหญ่เราจะชินกับการขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบ เพราะว่าเวลาเราเรียนคณิตศาสตร์บนเส้นจำนวนเนี่ย เขาจะเขียนว่าตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบนะครับ ตรงนี้ก็คือ จุดอ้างอิงนะครับ เขานิยมทำอย่างนี้กันนะครับเนาะ ผมก็จะทำอย่างนี้แล้วนะ ผมจะไม่เล่นแบบเมื่อกี้ละ อืม ก็ต่อนะครับ ข้อนี้นะครับ มันบอกว่าถูกเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับ ไปทางขวาด้วยความเร็วบวกสิบนะครับ อ่า มันไม่เขียนบวกก็รู้เองว่าเป็นบวกแล้วกัน ผ่านไปนานห้าวิ ผ่านไปนาน นั่นคือช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนความเร็วนะครับ เดลต้า t อันนี้ก็ วี ไอ นะ วี ไอ มีความเร็วเป็น สี่ นะครับ ก็คือบวกสี่แหละ ก็สังเกตว่าทิศเดิมอยู่นะ อืม จงหาความเร่งเฉลี่ยครับ มีค่าเท่าไหร่ ที่ไหน ก็สูตรเดิมครับ A เท่ากับ เดลต้า V ส่วน เดลต้า t นะครับเนาะ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนะ V เดลต้า V ก็คือ V final ลบ V initial นะครับ ความเร็วปลายลบความเร็วต้นนะครับ อ๋อ เดลต้า t ก็ให้มาแล้วเนาะ ในอดีตนะครับ เราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อาจจะเขียน v ลบ u ก็ได้นะครับ เนี่ย v ลบ u ส่วน เดลต้า t ก็ได้ครับ ใครที่ถนัดตำราเล่มเก่าๆ เขาก็ชอบเขียนความเร็วปลายเป็น v ความเร็วต้นเป็น u นะครับ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ สัญลักษณ์เรากำหนดขึ้นมานะครับ เนาะ โอเค ต่อนะครับ เดลต้า t เราให้มาแล้วเท่าไหร่นะ ห้า โอเค ใส่ห้าลงไปนะครับ วี เอฟ ครับ V final ของเรา ความเร็วปลายอยู่ไหนนะ อยู่นี่เนาะ บวกสี่ครับ ลบด้วยความเร็วเริ่มต้นนะครับ บวกสิบ อ่า ท่านแทนได้เท่าไหร่ครับ ลบหกส่วน ห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อ่า สังเกตว่าสิ่งที่เราได้นะครับ ความเร่งเนี้ย เครื่องหมายเป็นลบ ซึ่งตรงข้ามกับความเร็วของเราที่มีเครื่องหมายเป็นบวกนะครับเนาะ เราก็จะมาสรุปกันง่ายๆว่า เขียนตอบหน่อยก็ได้นะ ตอบนะครับ ความเร่ง มีขนาดเท่าไหร่เอ่ย หกส่วนห้านะครับ เมตรต่อวิยกำลังสอง ทิศอะไรครับ ทิศไปทางอะไรครับ ไปทางอะไร ไปทางซ้ายนะครับ เพราะมันได้เครื่องหมายเป็นลบไง อ่า หรืออาจจะดอกจันว่า ทิศตรงข้าม กับความเร็วนะครับ เพราะว่าความเร็วเดิมเราให้ไปทางขวาเป็นบวกนะครับ นี่ไง มันตรงข้ามกัน โอเค ก็เสร็จไปอีกหนึ่งข้อนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายของเรานะครับ ก็วินาที t เท่ากับสองครับ นี่คือความเร็วขณะหนึ่งนะตรงนั้นนะครับ มีความเร็วเป็นสี่นะ นี่คือ วี ไอ ต่อไปครับ ณ วินาทีที่สี่นะครับ ก็มีความเร็วเป็น วี เอฟ นะครับ ก็คือเก้านะครับ สังเกตว่าเครื่องหมายบวกเหมือนกัน เพราะเขาไม่ได้ใส่ลบมาก็แปลว่าบวกหมดแหละ อืม ชึบ ถามว่าความเร่งมีค่ากี่เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ก็มันไม่ได้ระบุว่าความเร่งเฉลี่ยหรือความเร่งขณะหนึ่งนะครับเนาะ แต่ถ้านักเรียนเจอโจทย์ในม.ปลายนะครับ ซึ่งหลักสูตรปกติหลักสูตรที่กระทรวงให้มา ถ้าเขาพูดว่าความเร่งอ่ะ จริงๆมันหมายถึงความเร่งขณะหนึ่งนั่นแหละเนาะ เป็นความเร่งในช่วงเวลาสั้นๆ แต่เอ้า นี่มันวินาทีสองวินาทีสี่มันสั้นตรงไหนล่ะครู ห่างกันทั้งสองวิไม่ได้สั้นนะ อย่าลืมครับ อย่าลืม เราเรียนแต่ไอ้นี่ครับ ความเร่งคงตัวครับ ดังนั้นมันมันเท่ากันอะความเร่งเฉลี่ยความเร่งขณะหนึ่งมันเท่ากัน ตามที่เราเรียนเนาะ บางทีเขาอาจจะละเลยการเขียนว่าความเร่งเฉลี่ยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าจะเขียนให้ดีมันต้องเขียนความเร่งเฉลี่ยเลยเนาะ มันถึงจะถูกต้องตามหลักนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ หาความเร่งเหมือนเดิมนะครับ ผมเขียนเพิ่มให้ก็ได้ความเร่งเฉลี่ยนะครับ ก็เดลต้า V ครับ ส่วนด้วยเดลต้า T นะครับ สังเกตว่ารอบนี้เขาไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้เดลต้า T มานะครับ มาหาเองนะครับ ก็อาจจะวาดรูปก็ได้อะ จริงๆวาดดีเลยแหละครับ สำหรับมือใหม่หัดเรียนนะครับ อ่า ไม่ใช่มือใหม่หัดขับนะครับ มือใหม่หัดเรียนอ่ะ ก็ความเร็วเริ่มต้นครับ วี ไอ ให้ขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบเนาะ วี ไอ เท่าไหร่เอ่ย บวก สี่ นะครับ ต่อวินะครับ วี เอฟ ล่ะ วี เอฟ ความเร็วปลายนะครับ เท่าไหร่ บวก เก้า นะครับ เมตรต่อวินะครับ ก็นี่คือหน้าวินาที t เท่ากับ สอง วินาที ส่วนตรงเนี้ยที่มันเป็น เก้า เนี่ย คือวินาทีที่ สี่ วินาทีนะครับ ก็สังเกตดู นี่คือเดลต้า t ครับ เอา สี่ ลบ สอง ครับ เหลือ สอง นั่นเองเนาะ ก็สังเกตดูครับ ความเร็วก็ ความเร็วเริ่มต้นก็ทิศไปทางขวา ความเร็วปลายก็ทิศไปทางขวาที่เดียวกันอยู่เนาะ การวาดรูปมันดีนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าควรจะวาดแบบนี้แหละ ก็แทนค่าลงไปครับ วี เอฟ ลบ วี ไอ นะครับ เออ เดี๋ยวค่อยแทน แป๊บนึง ที เอฟ ลบ ที ไอ วี เอฟ เท่าไหร่ เก้า วี ไอ เท่าไหร่ สี่ ชึบ ที เอฟ วินาทีที่ สี่ ที ไอ วินาทีที่ สอง นะครับ เก้า ลบ สี่ เหลือ ห้า นะครับ สี่ ลบ สอง เหลือ สอง นะครับ มันเป็นเมตรต่อวิกำลังสองนะครับ ก็ตอบ สองจุดห้า นะครับ เมตรต่อวิกำลังสองนะครับ ก็เรียบร้อยครับ อืม นี่คือความเร่งนะครับสำหรับมัธยมปลายนะครับ ชึบ อ่าขอบคุณทีมงานนะครับที่ ร่วมกัน ผลิตขึ้นมานะครับ ชึบ อ่ะหลังจากที่พูดกันมาตั้งนานนะครับเรามาสรุปนะครับ หัวข้อที่หนึ่งครับ ดูทิศของอะไรครับ ความเร่งนะครับ ให้ดูจาก เดลต้า V นะครับอ่าความเร่งจะมีทิศทางตามเดลต้า V นะครับหรือความเร็วที่เปลี่ยนไปนั่นเอง สรุปประเด็นที่สองนะครับ ถ้าวัตถุ เคลื่อนที่ เร็วขึ้นนะครับ เร็วมากขึ้นนะครับนะ จำไว้เลยนะครับจำไว้เลยว่า ความเร่ง มีทิศ เดียวกับอะไรครับ ความเร็วนะครับตอน ที่เราพิจารณานะครับเนาะความเร่งมีทิศ เดียวกับความเร็วนะครับของวัตถุนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับขอเปลี่ยนสีหน่อยนะครับสีเขียวดีกว่าอ่า ถ้าวัตถุ เคลื่อนที่ช้าลงนะครับ ก็ต้องรู้เองว่าความเร่ง จะมีทิศอะไรครับ ตรงข้าม กับ ความเร็วนะครับ โอเคสังเกตนะครับสังเกตว่า ผมจะไม่พูดเลยว่าเป็นบวกเป็นลบนะครับเนาะ เพราะว่าบวกลบนั่นเป็นแค่อะไรครับ เครื่องหมายที่เราเอาไว้กำหนด ทิศทางของความเร็วกับความเร่งเฉยๆนะครับเนาะ อืม ก็ มันจะเกิดขึ้น ได้หมดแล้วแต่ว่าเราเป็นยังไงแล้วเราจะได้วัตถุเคลื่อนที่ยังไงครับแต่สรุปคร่าวๆก็มีสามประเด็นนี้ครับเนาะ ที่เราจะสรุปคร่าวๆกันนะครับดูทิศของความเร่งให้ดูจากเดลต้า V นะครับถ้าวัตถุเคลื่อนที่เร็วมากขึ้นความเร็วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แปลว่าความเร่งมีทิศเดียวกับความเร็วนะครับเช่นถ้าทิศบวกก็บวกเหมือนกัน ถ้ามันทิศลบมันก็จะลบเหมือนกันนะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายครับถ้าวัตถุเคลื่อนที่ช้าลง กรณีนี้ความเร่งจะมีทิศตรงข้ามความเร็วหมายความว่าถ้าความเร่งเป็นบวกความเร็วจะเป็นลบ หรือถ้าความเร่งเป็นลบความเร็วจะเป็นบวกนั่นเองนะครับเนาะ จบครับท่านนั่นแทนนะครับ จอโอบอจบนะครับ อ่าหลังจากที่ดูจบนะครับฝากรบกวนติดตามกด subscribe ด้วยนะครับปึ้ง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 กดด้วยนะครับ